กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกดโลโหมดแป๊บหนึ่ง วันนี้เรา เสียง Discord มันกวนตีนวันนี้เรามาทำการขอกินน้ำก่อน ไม่ใช่ละ วันนี้เรามาฉลอง 1,600 sub เดอะหล่อเท่กันเว้ย ซึ่ง 6,600 นี้เนื่องจากมีคนขอมาเยอะ 1 ขอให้ทำ Discord กูทำแล้วแต่ว่ายังไม่เสร็จ 2 อันนี้กูทำเองคือแจกรหัสนะจะอยู่ด้านล่างนะอยู่ด้านล่างคลิป 3 ลดราคาเสื้อจาก1,500,000 Robux เหลือ 5 Robux อร่อยเฮ้ยเหี้ย กินน้ำก่อน อร่อย ก็เนาะอุ้ยไอ้เหี้ยฟ้าตกไป ใครอยากให้ทำไอ้เหี้ยอะไรก็ ชึบใครอยากให้ทำอะไรก็บอกกูได้ นะ อยากให้กูอัปเดตเกี่ยวกับอะไรก็บอกกูได้นะไอสัตว์ฝาตกเลยกู ไอ้เหี้ย มาก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเหมือนเดิม ก็มีคนตอนนี้มีคนไอ้นี่มาแล้วเนาะเปอร์เซ็นต์ก็มีคนบอกให้ทำคลิปแจกของ EP ละคนพอนะกูก็รู้ว่ามันนานแน่ๆถ้าทำเพราะมึงน่าจะรู้ว่ากูไม่ตัดต่อ <laughs> นะโอเค ไปละซื้อเสื้อกูด้วยนะทุกคน เรานั้นเอาจริงกูก็อยาก stream นะเว้ยแต่ดูจากสภาพกูแล้ว stream ไม่น่ารอดคอมกูยิ่งเก่าๆอยู่ด้วยตอนนี้คอมแม่งก็ไม่มีการลดราคาให้กูเลยแม่งน่าสงสารมากกู นะก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วไปจริงๆแล้วจริงๆของจริงๆนะเขีย มุย